นี้เป็นครั้งที่50ตรงกับวันที่29ธันวาคม2 5 6 8้ารข้าพเจ้านายพัฒนพรธรรมจารีขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระขบันปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สมเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งผู้าอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนตาัยคุบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้เจ้าพระเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมต่อไปหนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสัมมันตาเจาก,กวาเลสวตระคชันตุเทวตาสัทธามังมุนิราชาสสาสุนันตุสักขโมขดัง สัคเคกเมจารุเปคิลิสิขรตเตจันตลิเควิมาเนดีเประเทจขาเมตรวนาคเนเคหาวทุมหิเคเต,เตพุมมาจยันตุเทวะชละทละวิสเมยคคันทัพพะนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราวจานาังสาธโวเมสุน,นันโต ธรรมสวนากาลอยยมปทันตาธรรมสวนากาลอยยมปทันตาธรรมสวนสกาลอยยมปทันตาสองปรสัสมกราสิทธิขถาโมตสัะภะคะวะตะรหะโตสมาสมุธัสะนโมตสสะภะคะวะตะรหะโตสมาสมุธัสะนโมตสสะภะคะวะตะรหะโตสมาสมุธัสสะสามสว สัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรานังอัญญังบุโดเมสรานังวรังเอเตนะสัจจวัชนนัสติเมโหตุสัปดานัตถิเมสรานังอัญญังธรรมโมเมสรานังวรังเอเตนะสัจจวัชนนัสติเมโหตุสัปดานัตถิเมสรานังอัญญังสังโฆเมสรานังวรังเอเตนะสัจจวัชนนัสติเมโหตุสัปดาสี่บทสวดมหาการุณิกนาถติอาธิกาคาถา

ข้าบุตรสดมาสมัยสูตรเอวเมสตังเอกังสมยางภควาสเกสุภิหารติกะปิโลวบทุสมิงมหาวเนมหาตาภิกษุสรงเกล้าสติงปัญจมัตเตหิภิกษุเตหิสเบห้ว่าอรันเตหีอาสัยจัลโลกะนหาตุหิเทวตาเยกุเยนสันนิปติตตาสนิปติตาหุติตตา สนิปติตาหุนติภักควันตังลัสนายาภิกขุสังขันจะอาโคจะตุนังสุทาวสกายิกานังเดวานังเอตัาด้าโหสิอายังโคภักควาสเกสุปบิหารติกะปิลาวตุสเมฆมหาวเนมหาตาภิคุสังเขนัสสังทิปจำตัยภิกขุสตัยสเบหิวารันเตหินาสหิจโลกกาถาตุหิเดวตาโยภูเยนะสนิปติตาหุนติภักควันตังลัสนายาภิกขุสังขันจะยานุนามยามภเยนะภักควาตตนุปัสังกามยามาปัสสังกมิตวะภักควาโตสันติเกปัจจกาคาถาพัสเสยามาตินา สยนะปินัมบาลาวัปุริโสสมิชิตังว่าบาฮั่งภาสาไร่ภาษาไรปัสษาริตังวะาบาหังสมิเชยร เอวเมวะสุเดวะสั <S <S ้นสุเดวะสุอันตระฮิตาภะควาโตปุระโตปตุระหังสุนะโคตเดเวตาภะควาตังอภิวะเดตะวะเอกามันตังอภังโสเอกามันตังทิตาโคเอกาเดวตาภะควาโตสันติเกอิมังคัทังอภพาสีมหาสัมมโยปวนาสมิงเดวกายาสมาขตาอัคตัมหะอิมังธรรมะสมัยยังตะคิตายะอัปราชิตัสังขานเตนะโคอัปราชิตาภะควาโตสันติเกอิมังคัทังอภพาสีตตระภิโคสมาดังสุจิตาอัตโนชุกมังคังสุสารฬิวเนตานิไคตว อท้าวปาราเดวตาพระขวโตสันติเกอมังคัทั้งขั้งอภาสีเฉตว์ขีลังเฉตวอปริชังอินดขคิลังโอหะจำมเนชัตเตจารันติสทาวิมะลาจัปุมาตาสุนันตาสุสุนาคาเตอท้าวปาราเดวตาพระขวโตสันติเกอมังคัทั้งอภาสีเยเกจิบุดังสระนังคาตาใจนาเตะมิสันติอปายะภูมิปะหายมโนสร้าเดหังเดวะกาย่างปริปุระสันเตเต อาทะโคภักควาภิกขุวันเตสีเยผุเยนะพิฆเวเดสัสุโลกันทะตุสุเดวตาสเนปติตาหัตติตาท่าตังตัสนายาปุสังขานจะเยปิเตภิกขเวให้สุงติตามัทธนังรัตนตสมาสัมพุทธาเตสัพปิภักวันตานังเอตาปรามาเยวาเดวตาสเนปติตาให้สุงสัยทัพผีม่หังเอตาระหีเยปิเตภิกขเวภพริสันเตอันนาขตามัทธนังรัตนตสมาสัมพุทธา แตสัมปีพระกบันตานังเอกตาปรมายวาเดวตาสเนปติตาภวิสันติสยธาปิเม่ห้เอตระหิอาจิกิสามิภิคเวเดวะกายานังนามานิกิติสามิภิคเวเดวะกายานังนามานิเดสิสามิภิคเวเดวะกายานังนามานิตังสุนัธาสาธุกรรมานิสกโรธาภสิสาเมติเอวันพันเตติขเตวิคุภะกบันโตปัญจโสโซมภควายเอกตาโวจาสิโลกัมโนกัตสามีญัทพุมาตัสิตาเยสิตาคิริขพรัมปิตตาสมหิตาปุทุสิหวาสลลนะโลมังสาภิสัมพุโนโอราตมันาซาสุทา มีปัสสันนบนาวิลาภิโยปัญจสตัยตวาวะในกปริละวัฏเบตาตโตะมันติยิสธาสาวเกษสเนระเตเดวะกายาพิกันตาเตวิชานาทพิขโบเตจัตตปมะกรุงสตวะพุทธสสานังตัปุุุรอามนสธาดสนังอาวเกษสังงสเนะสัตระเตเดวะกายาพิการตาเตวิชานาทพิขโบเยหังกิติสัมมิคิระหิ อนุปปสโสตสาหัสาวิยคภูมิกาปิละวัตวะอิทิมโตชิติมโตวนาวัตยัสสินโนมรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังชาตสาหะสหมวตยาคณาตวานิโนอิทิมโตชิติมโตวานาวัตยัสสินโนมรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตตาคีรติสาหะยาคณาตวานิโนอิทิมโตชิติมโตวันนาวัตยัสสินโนมรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เจตสัสสหัสสัยยักษ์นาณตะวันนิโนอิทิมโตชิติมโตวนาวันโตยัสสินมนมดามนาริกมุมภิกขุนางสมิติงวนางเวสามิตาปัญจสตายยักนาณตะวันนิโนอิทิมโตชิติมโตวนาวันโตยัสสินมนมดามนาริกมุมภิกขุนางสมิติงวนางกุมภิโรราชค่ะิโกเวปุลสันิเวสนังพิโยนางสตัสสหสสังยักษนางปยุปยิรูปัส ปยิรุปาสติกุมพิโรราชายโกโซปักษาสมิติวนังปุริมัญจะดิสังราชาธาตุระโทปัสสะสติคณะพนังอธิปติมหาราชยัสสสิโสปตปิตาสาบาห์วอินหนามามหาภลา Hiti Manto shiti mento wana wento yasa sino mura mana rika Sameting kunang sa meti sang rasha wiru no ta pasa sa ti kun kum hana nang di meti mahar rasha yasa puta pita sa baha wohin hana ma ma wana wento yasa sino mura mana rika Sameting kunang sa di sang rasha wiru pa ko pasa sa ti nang kana ngadi meti mahar rasha yasa si puta pita hiti mento shiti mento wana wento yasa sino mura mana rika Sameting kunang Utara meti utaran di sang rasha wero tapasasa tayyakan ang akipiti maharayshaya sa sisawputa pita sa bahawo อินทรนามาหะบลาอิทิมโตชิติมันโตวนาวันโตยศสิโนมระมนาภิกขมุกขุนังสมิติงวนาปุริมาทิสังทัตตระทศกิียนาวิรุณะโกปชิเมนาวิรูปะโคปุเวโรตระนิสังจตารโอเตมหาราชาสัมปันตาจตุโรดิสัทหลัตรละมณะอัตขังสุวะในกปิละวัฒเวเตสังมายาวิโนดะสะอาคุวันจานิกาสัทามายากุเนรูเวเนรูวิภูจวิภูโตสหะจนานองกามาเสโ็จักกินุขันยุนิขันยุจัปปะมมารโอปะมญโยจาเดวสุโตจามัตติจิตาเสโนจักขันตโโโโบนนรราาชชสอด

Modamana dikamung pikunang sebeteng wonang at haquna pesanak havesala sahatot cakakam halas sa tara aku payak ha sahaya tepi ya munata tara ta aja aku nakaya sa sinoe lawan omahanako so bakha sebeteng wonang yena kara rasye sahaha rantai dipahiri sa peke wisuda cak cak kue ha ya sa tebe namasya patah jitra supanai di dasana manga pahya tata na kha rasya namasi supana tol kemama kasiput ho sana hiwo cahyupo wahyenta na kha supana sara makang su budang sita weshirahate na semedang sura พัตตรวาสวัสวะแทแตอิทิมนโตยัสสโนกักัลกัญชามหาพิสมาสุราดานเวคสะเวปจิติสุจิติจปาหะราโดนมุจิสหัสสัตตัญจับริปุตานังสัปเปวโรจนามกาสนัยตวบริงเสนังราหุภัทมูปาขมุงสมโยดานิพันนเตมุู้นงสมิตงวนังาโปจเดวาปทวิจเตโชวโยตระขมุงวรุณาวรุณาเดวา Moto jaja sasa saha meta kruna kagika aku de waje sasino da sete kaya sabena na tawani no itih mentoshite mento wanda wanto ye sasino mana mana hika mong bikunang sameting wena ngwendo jade wasehali jaa sama jadu waiye macanda supenisa de wajanda maku prakita Surya supenisa de wasehuria maku prakita na katanik prakitowa aku manda wala haka wasunang wasu waset kaya sabena na tawani no itih mentoshite mento wanda wanto ye sasino mana mana hika เตงวันังอันท่าโคสาะคูเดวะชาลามิขิสิขะริวะอริทักกาจโรชาจะอมะปุพานิพาสิโนรุณาสาธมาจะอจุตตาจะเนชกาสุเลยะวิจิราคูอักูวะสาวเนสิโนดัศสัยเตดสระกายาสเบนานาตวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันาวันโตเยสัสติโนมณามนาพิกมุงพิคุณังสมิตเงวันังสมานามะนะ สมนามหาสัมนามนุสัมนุสุตมะมาคีธาปดุสิกาอาคูอาคูมโนปดุสิกาอธัคขูฮารโยเดวายเจจารหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเดวายสัสสิโนดัเซเตนะสระกายาสเบนนานตวันิโนอิธิมันโตชิติมันโตวานมันโตเยสัสสินโนโมดามโมดามานาบิกามุงคู่นงสมิติงวานังสุกากะรุมหะอรุณาอาคูเวขานะสาสหะโอดาตคายหะปะโมคอาคูเดวาวิจักขณาสัทธามัตตาหารักชามิสะกาเจยัสัสสินโอธันฑายังอาคาปอชุนโนโยโยดิสาวิวสติ Dasete, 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 ภิกขุนังสมิติงวันังเขมียะตุสิตายามากัตถกาจายสัสสิโนลัมพิตะกาละมาเสตหาชตินะมาจารสวานิมานารติโนอควาท้าหูปเรนิมิตาดัเซเตดัสรากายาสเบลานัตตวานิโนอิธิมันโตชติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมระมะนาภิกกามุงภิกขุนังสมิติงวันังสัตใหเตเดวานิกายาสเบลานัตตวานิโนอินามันวเยนะอาคันุงเยจันเยสติสัสสหะปวัตชาติมักิลังโอคตินัมมนาสวังดัเขมโอกาตรังนาคัง จันดังวะสิตาสิตังสุพรามะพระมาโตจาปุตตัยทิมาโตสหัสสันังกุมารโอติโสจาสโสปะขับสมิติงวันังสหัสสพรามะโลกานังมหาพรามาพิติธติอุปปัโนชิติมันโตวิสมากายโยยสัสสิโสดเซธาอิสราอาคูปเจกวะสวัตติโนเตสัจจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเบปิกันเตสินเดเดเวสพราเมเกมมาราเซนอาภิกามิปัสสะกันนกกันนัสามัญยังเอธาคันนาธาปนธา ราเคนาพนมันทูสมันตาปริวาเดธามาวมุจิธาโกชินังยติตัฐามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยีปานีนาตละตละมหันจะ Saran ketowanah perawanget haba wusako mekhotana jatoh suwi cukot ada sang taisang kutu ase yang wosetan caja banghinya yawa wakitowanah cakumatatowa mantai jisatha sawa kesa marasena apikan tate wissanah tapi kowo teta apa makarung wita rakihi pakamong nesang memampiin ceyung sabewe jidesan kama paya titaya sasinomura tesa butaeng sawa kate esan ne อบปสสดจุลชัยปภรกรนกโมเมพุทาเตชะสาราตัตนตยธรรมมิกาเตชปะปสิทิปสิเดวานารายปรเมสุราสิทิพรมมาจะอินทาจะจตุโลกะ คำพีรักากาสมุตธาผู้ตรงคังคาจะสะพรัมมชัยยปสิทธทิพวันตุเตชยช,ย,ชยทอรณิทอรณีอุทธิอุทธินาทินาทีาทชยชยขคคนละตนละนิัยนิไรไส,สเสนนาเมรุราชพนนอรชีชยชยคำพีรสมพีนาเขนทนาขีป สาจภูตกาลีชัยชยทุนิมิตตาโรขีชัยชยสิงคีสุทธาธานมุขชาชัยชยจำวรุณมุขาสาตราชัยชยจำปาทินาขกุลคันธ์ชัยชยชะยขชคนนตุรงสุกรภูชงสีหาเพียคดีปา ชยยชยยวรุณนมุขายาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทินอรดีชยยชยยสุขาสุขาชีวีชยยชยยทอรนีตะเลสทาสุชัยยชยยชยยทอรณีสารตินสทาชยยชยยมังกราฏ รัญญาภวเคชัยชยรักษาสุรภูชเตชาชยชยพระเมธะคนาชยชยะราชาธิราชัยชัยยชยปัทวิงสาพังชยชยอรหันตาปจเจกภูธสาวังชยชยะมเหสุโรหโรหารินเดวาชยชยพระมา สุราโขเสยยเยนาโควิรุณฮะโกวิรูปะโอจันติมาระวิอินโดเจเวนาเตโย,ยจจกุมะ <c oughs> <c oughs> จักุเวโรวรุโนปิจาคิวายโยจะป่าชุนหัวกุมาโรทตรัตโกอธาภรสมหาเดวะสิทธิตาปสสอาทยอิสิโนสาวกาสสพภาชยราโมภวันตุเตชยธรรมมัวจะสังโฆจะดสปาโลจะชัยยังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยยโสธิภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะหัวตุเตชยมังฆลังชโยปิพุทธัสสิริมาโตอายังมารสัจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมดิตาชยตาดาพระมทนามเฮสิโนชโยปีพุทธัสสิริมโตอายังมารสัจปา ิมตปราชโยุโคสยามโพธิมันเดปโมดิตาชยตดาอินดคณามเหสโนชโยปิพุทธัสสิริมโตอยังมารสัจปาปิมโตปราชโยุโคสยามโพธิมันเดปโมดิตาชยตดาเดวคณามเฮสโนชโยปิพุทธัสสิริมโตอยังมารสัจปา ปิมโตปร,ราเชโยอุโคสยัมโธิมันเด ปโมดิตาชัยตดาสุปันนคณามเฮสิโนชโยปีพุทธศสิร <te> ิมาโตอยังมารัจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมดิตาชัยตดานาคคณามเฮสิโนชันชโยปีพุทธศสิริมาโตอยังมารัจปาปิมาโตปราชโยอุโค สยามโพธิมันเดปโมดิตา ชัยตาดาสพรัมมาคนามะเฮสินโนชย,ยันตัวโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตป่านลางเกสิเซปทวิโปคะเรอภิเซเกสาบพระพุทธานังอัปคับตัวปโมรติสุนัตังสุมังคลังสุ ปัปทาตังสุโหติตังสุกโนสุโมตโตจะสุยิตทั้งพรัมมะจาริสุปทาขีนางกายกัรมังวาจากรรมังปทาขีนางปทาขีนังมโนกรรมังปณิธิแต่ปทาขีนาปทาขินานิกัต ตวานารพันตัเทปะทาคิเนเตอัฏฐลธาสุขิตาวิรุณหาพุทธาสเนอโรคาสุขิตาวิโธทัสหาสาเหียาติภิสุนันตุโพตโตเยเด,ดวะอสมิงธาเนอาดีคาตาดีคายูกาสดาหุนตุสุขิตาหุนตุสบดารักขันตุ สปสัตตานังรักขั่นตชินสาสนังญากาจิปัตนาเตสังสาเพปูเรนตุมโนระายุตากาเลปวัสสันตุวัสสังวสาวรหกาโรคาจุปัตตดวเตสังนิวาริโตจะสาบรากายสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยถารหัง เจ็ดบทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสัมยังภะควาสวัตถียงวิหารติเชตวันในอนาถินติกัสะอารามเม ตัตระโคภะคะวะพิคุอะมันเตสิภิขโวติภะทันเตติเตภิขุภะคะวะโตมันจะโสสุงภะคะวะเอตตะวะโจอุปาวะภิคเวตตะทัคตานังอนุปาวะตะทัคตานังขิตาวะสะทาตุธรรมะขิตตาธรรมนิยามตาสเบสังขาราอนิจาติตังตะทัคโตภิสมุชติอภิสมเมติอภิสมุชตวะภิสมเมตวะจิกติเรเสติปัญญาปิติปัฏฐานติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรโติสเบสังขาราอนิจาติ อุปาด่าวะพิกขเวตธาคาตานังอนุปาดาวะตาาคาตานังถุตาวะสาธาตตุธรรมทุติตาธรรมนิยามตาสเบสสเบสร้างฆ่าราดุฆาเตตังตระคาโตภิสมุชติภิสมเมติอภิสมุชตวะภิสมเมตวาจคกติเดเสเตปัญญาเปติปะทุเปติวิวรติกวิพัชติอุตานิการโรเตสเบสร้างฆ่าราดุฆาเต อุปาดาวะพิคเวตาาคตานังอนุปาดาวะตาาคตานังถุยตาวะสาธาตุธรรมทุตตาธรรมนิยามตาสเบธมานาตาเตตังตาธาคาโตภิสัมุชติอภิสมเเตะอภิสัมอภิสมุชิตวาภิสเมตวาจิคติเดเสเตปัญญาเปติปะทเปติวิวรติวิภัสสติอุตนิกรโรเตสเบธมานาตาเตอิระโมวจักขวาอตมนาเตภิคุภควาโตปสิตังอภินันดุนเต ปดบสวดพระเทกระรัตตะคาถาแปลอตีตังนั้นว่ากเมยานปฏิกังเขอนะานาขตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพววงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยาดตีตามปาหีนันตังอปตันจาะานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะยโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอสังหิรังอสังกุป,ปังตังวิทาโมพรหเยผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างจแจง่มแจ้งไม่ง,งนอนงันคลอนแคลงเขาควรพ่อผู้นาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจ,จมาตะปังคกนัญญามรนังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาฮิโนสังฆารันเตนะมหาเซเนนะมัจุนาเพราะการผัดเพียรต่อมัจุลาซึ่งมีแสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตามาตันติตังตังเววดเดกระโตติสันโตัาจิตคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดครานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็นะ่าชม ก้าบทสดธรรมสังเวขปัจเวขณะแปรสเบสร้างราณิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและลูกทมนรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเบสร้างราดุขาสังขารคือร่างกายจิตใจและลูกทมนรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึรนแก่เจ็บตายไปสเบธรรมานตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขาร ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ทั้งหมดทั้งสิน้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาจทุวางชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะความตายเป็นของอยั่งยืนอาวสชซังไมยามริตบังอันเราจักพึงตายเป็นแท้มรณะนะปริโยสานนางเมชีวิตตัง e um. ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมนียตังชีวิตของเราเป็นของไม่เทีย่ยงมรณะเมนียตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตาควรที่จะสังเวช ยังกายอยจีรังร่างกายน้มีได้ตั้งอยู่หนะเป็นตวิญญาณโนครั้นปราศจ,จากวิญญาณชุดทษออันอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงขารังอิวะประดุด,ดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตทั้งหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัตจสังฆ่าราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะอุปาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิโรชันตีขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปแต่สร้างมุปสมโสโคความเข้าไปสงบประง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสบเบสตตามรันติจัสัตทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มาริงสุจามาริสเรที่ตายแล้วและกําลังจะตายแต่เท้ว่าห้างมาริซามีเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทีเมเอทาสรงสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเ่เราเลย1 0บบทสดไม่ตายอย่างกินจิต yang kinci kun selang kamang sabehi patehi katang punyang no numo dan to sunan to pon to ye semingtha ne kane ari kata di kayu ka asada hon to sukita hon to dukha pemun cantu mata pita sukita hon to dukha pemun cantu sabe yatika sukita hon to dukha pemun cantu sabe ayatika sukita hon to dukha pemun cantu sabe pisa sabe yakha sabe peta sukita hon to dukha pemun cantu sabe acaryu pasaya sukita hon to dukha pemun cantu สเบนะคตตาสุขิตาหุนตุลุก้าปรมุญจันตุสเบเดวาสุขิตาหุนตุลุก้าปรมุญจันตุสเบสัมมตินังสัมเณชันตุโวสิบเอ็บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสโตขันติมัยยอิติปะขวานโมโพธิสโตขันติมัยยอิติปะขวานโมโพธิสโตขันติมัยยอิติปะขวา สิบสองปฏิทานคาถายาเดวตาสันติวิหารวาสินีถูเปย์คารโพธิคารตาหิงตาหิงตาธรรมะธาเนนาโพอันตุปูชิตาสุทิงกัลโเตถาวิหารมันทะเลเท้เราจะมาชานวกาจพิฆวโวสารามิกาธนาปฏิอุปัสกากรมาจะเดสานิขมาจิสราสปานุปูตาสุขิตาพวันตุเตชลาภุชายยปิจันดาซัมภวาสังเสถาชาตาอัฏฐวโวปปาติกานิยานิการธรรมะวรังปฏิจเตสเบปิดุขสาสกัลโณตุสังขยังพาตุจิรังสตังธรรมธธรรมะธาราจปุคลาสังโฆหตุสมะควาทายะ ตจาตายาจ้าอเมรักขตุสัทธมสดเบปิธรรมจาริโนวุทิงสัมมาปุณญา,ามาธเมเอรียปเวปริเตปปเสนหุตุสบเบปิปานิโนปุรัสสสนสัมมารังปเวชตโตเลเดวโพว,วัสโตวุธิภวายสัตตานังสมิดังในตุเมเดนิงมาตาปิตาจัตตาราชนิจังรักขันติปุตกงเอวังธรเมนาราชโนประชังรักขันตุสปดา สิบสามเทวตาอุโยชนาคาถาดุขปาตาจนิดุขะพยาปาตาจนิพยาโสกปาตาจนิโสกะหุนตุสเบปิปันิโนเอตวตาจามิสัมปตังปัญญสัมปตังสเบเดวานุโมรตุสภสัมปติสิริยาดานังทันตุสัธยาสีรังรักขันตุสัปดาภาวนาภิรตตาหุนตุกาเชนตุเดวตาคาตาสิบสี่สมุขรักษณะ โมตุสบังสมังขลังรักขัณฑุสสะเบเดวตาสภะพุทธานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรงโมตุสบังสมังขลังรักขัณฑุสสะเบเดวตาสภะธรรมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรงโมตุสบังสมังขลังรักขัณฑุสสะเบเดวตาสภะสังขานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรง สัพเพพุทาภรปตาปเจกนันจะยังบาลังราตานันเจเตชนารักข้ามมันธมีสัพพโสสัพเพพุทาภรปตาปเจกนันจะยังบาลังราตนันเตชนรักขมันมีสัพพโสสัพเพพุทาภรปตาปเจกนันจะยังบาลังราตนันเตชนรักขมันมีสัพพโสสัพเพพุทาภรปตาปเจกนันเจยังบาลังราตนันเตชนรักขมันมีสัพพโสสัพเพพุทาภรปตาปเจกนันจะยังบลังราตานันเจ อรหันตานั้นจะเตชนารักขังบรรธามีสัพพโสสัพเพุทธาภะรปตตาปัจเจกนั้นจะยังบาลังอรหันตานั้นจะเตชนะรักขั้งบรรทามีสัพพโสสัพเพุทธาภะรปตตาปัจเจกนั้นจะยังบาลังอรหันตานั้นจะเตชนะรักขั้งบรรทามีสัพพโสสัพเพพุทธาภะปตตาปัจเจกานั้นจะยังบาลังอรหันตานั้นจะเตชนะรักขังบรรทามีสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอนอมก้าวถวายอุทิศเป็นพระราชกุศลขอน้อมก้าวอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชช,ชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสู่สวนคาลายขออนุสงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นส,าาสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งคลา,าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภยัย อันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอยาได้มีแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามีสมาธิทีิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทว,วดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลน,นี้โปรดประสิทธิประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดสถีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอัมฤทธได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวนุภาพและลิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ ทำนวยผลเป็นสิริอมองคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุปการเธอา